สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็สิมาหาหน่อไม้อยู่สวนปู่กับแม่เนาะจ้า สิเอาไปต้มกินกับแจ่วกะปิเนาะจ้า หน่อกำลังงามเลยส่ำนี่ อันนี้แหนงมัน หน่อนี่กำลังเอาไปต้มแซ่บส่ำนี่ นั่นดิ หน่อหนึ่งอยู่แน่นั่น นั่นดิ ยาวเลยดิล่ะ
ไหน เนี่ย
อันนี้คือหน่อไม้อีหยังนี่
เชิงไพร
หน่อไม้เชิงไพร หน่อกำลังอ่อนๆ
ห่วย
อุ้ย น่ะเด้ แม่หน่อหนึ่งอยู่ทางในนี่
อ๋อ เอาเถอะ
ในแฮงอีหลีนั่น นี่ก็ใน ได้บ่ เฮาบ่ได้เอามีดมานำเนาะ มือเข้าไปได้บ่ โอ้ อันนี้หน่องามอยู่ หน่อยังงามเลยแต่นี่ นั่นแม่ทั้ง ได้แล้ว มีฮอดไข่หอยขึ้นมาไข่อยู่ในอันนั้น อยู่เทิงฝั่ง
ไปหอดก็ไป
หน่องามๆ เอาไปต้ม เอาไปต้มเสริมเนาะแม่ น้ำก็ท่วมเต็มอยู่
มดก็กัด มดแดง
มดหลายเนาะ โอ้ย หน่อนี่งามคัก
เออ เขาหู เขาหู
เอาไปต้มแซ่บเลยเหรอนี่ หมู่นี่มันยาวแล้วแม่ ปล่อยมันยาวโลด
เออ ยาวแล้ว ต้องเอา
มันจะมีลำยาวๆ ก็มีหุ่น ลำยาวๆ ขึ้นไปสูงๆ หุ่น
ไป เหม็น นี่ปลาเลย
น้ำท่วมไฮ่นา
คือแต่มีหอยมีปลา
มีบ่ พุ่นตัวพุ่นยาวแฮงคัก ปล่อยมันยาวซะ โอ้ย อยู่สูงๆ พุ่น ปล่อยมันยาวโลด
มันยาวซะ มันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมัน น้อยๆ งาม
ๆ ได้แต่หน่ออ่อนๆ งามๆ เลย กินกับแจ่วกะปินะแม่ ต้มเสริม
ได้หลายเติบแล้ว เนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า กลับบ้านก่อนค่ะ อันนี้เป็นท่อแปด ท่อแปดเป็นห้วยในหมู่บ้านเนาะค่ะ ทางงานเฮาสิไปสวนปู่ละจ้านี่ น้ำท่วมอย่างคักเลย